เมื่อพิจารณาถึงคุณภาพของเพื่อนที่คุณคบหาด้วย การไตร่ตรองถึงคุณลักษณะบางประการที่อาจบ่งบอกว่ามิตรภาพนั้นไม่ได้ดีหรือให้การสนับสนุนเท่าที่ควรนั้นอาจเป็นประโยชน์ ด้านล่างนี้เป็นรายละเอียดของลักษณะ 4 ประการที่บางคนอาจมองว่าเป็นสัญญาณของเพื่อนที่ไม่ดี พร้อมทั้งคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีประเมินแต่ละอย่าง 1. คนที่โกงหมายความว่าอย่างไรหมายถึงเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์หรือไม่น่าไว้วางใจ การโกงสามารถเกิดขึ้นได้ในบริบทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว เกม หรือแม้กระทั่งในสถานการณ์ทางวิชาชีพหรือทางวิชาการ และโดยทั่วไปเกี่ยวข้องกับการผิดสัญญาหรือ การทรยศต่อความไว้วางใจ สิ่งที่ต้องมองหาคือรูปแบบของความไม่ซื่อสัตย์ คนนี้โกหกบ่อยไหมหรือ บิดเบือนข้อเท็จจริง การทรยศต่อความลับคุณหรือคนอื่นๆ มักผิดหวังเมื่อข้อมูลส่วนตัวหรือคำสัญญาถูกจัดการอย่างไม่ถูกต้องหรือไม่ ผลกระทบต่อความไว้วางใจพฤติกรรมของพวกเขาทำให้คุณตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของความสัมพันธ์ของคุณหรือไม่ จะตอบสนองอย่างไร ตระหนักว่าความไว้วางใจเป็นรากฐาน หากคุณสังเกตเห็นรูปแบบซ้ำๆของความไม่ซื่อสัตย์ลองพิจารณาดูว่าคุณสามารถพึ่งพาบุคคลนี้ได้หรือไม่เมื่อมันสำคัญจริงๆ สองคนดีที่พูดแต่สิ่งที่มีความหมายเท่านั้น คำอธิบายนี้อาจหมายถึงบุคคลที่ดูเหมือนมีเจตนาดีและพูดถึงคุณค่าเชิงบวกแต่ไม่ปฏิบัติตามด้วยการกระทำ กล่าวอีกนัยหนึ่งอาจเป็นเพียงการพูดอย่างเดียวแต่ไม่กระทำเลย สิ่งที่ต้องมองหาคือการขาดการติดตาม พวกเขามักจะให้สัญญาหรือแสดงความห่วงใยแต่กลับไม่กระทำเมื่อจำเป็นหรือไม่ ท่าทางที่ว่างเปล่าการสนทนาเต็มไปด้วยคำพูดซ้ำซากจำเจโดยไม่มีพฤติกรรมสนับสนุนที่สอดคล้องกันหรือไม่ ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณต้องการการสนับสนุนหรือความช่วยเหลือเชิงปฏิบัติ พวกเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือไม่ หรือพวกเขาเพียงแต่เสนอคำพูดที่ใจดีเท่านั้น จะตอบยังไงดีคะ ดีแล้วค่ะที่มีเพื่อนที่พูดจาดี การกระทำเป็นตัวบ่งชี้การสนับสนุนที่แท้จริงได้อย่างน่าเชื่อถือ ประเมินว่าคำพูดของพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากการกระทำที่จับต้องได้ในช่วงเวลาหนึ่งหรือไม่ 3. ความหมายของคนที่ประจบประแจงการประจบประแจงมากเกินไปหรือไม่จริงใจบางครั้งอาจเป็นสัญญาณเตือน ในขณะที่คำชมเชยสามารถสร้างกำลังใจได้ เพื่อนที่คอยยกยอปอป้านคุณอยู่เสมออาจกำลังใช้คำชมเชยเพื่อชักจูงคุณ หรือเพื่อปกปิดความจริงของตน ความตั้งใจต้องมองหาอะไร การชมเชยที่เกินเหตุการชมเชยดูมากเกินไปหรือไม่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสถานการณ์หรือไม่ ความไม่สอดคล้องกัน คำชมถูกใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการให้ข้อเสนอแนะที่ตรงไปตรงมาหรือเพื่อบิดเบือนการตัดสินใจของคุณหรือไม่ แรงจูงใจที่ซ่อนอยู่คุณรู้สึกว่าคำชมเชยที่ได้รับมีขึ้นเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานหรือการยอมรับ หรือเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าที่จะยกระดับคุณขึ้นอย่างแท้จริง จะตอบสนองอย่างไร เชื่อสัญชาตญาณของคุณหากคำเยินยอนั้นดูเหมือนมีจุดมุ่งหมายเพื่อบงการคุณหรือหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ อาจเป็นการดีที่จะตั้งคำถามถึงความจริงใจของคำชมเหล่านั้น 4. การชักจูงในทางที่ไม่ดีว่าหมายถึงอะไร ลักษณะนี้ชี้ไปที่เพื่อนที่ใช้ กลวิธีหลอกลวงหรือบีบบังคับเพื่อโน้มน้าวการตัดสินใจของคุณ แทนที่จะสนับสนุนความเป็นอิสระของคุณ พวกเขาอาจผลักดันคุณไปสู่ทางเลือกที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาหรือขัดต่อผลประโยชน์สูงสุดของคุณเอง ต้องมองหาอะไร กลวิธีกดดันเพื่อนใช้ความรู้สึกผิดจู้จี้จุกจิก หรือแรงกดดันทางอารมณ์ที่จะมาเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของคุณ ขัดแย้งกับค่านิยมของคุณ คุณมักถูกนำไปสู่สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือขัดต่อความเชื่อส่วนตัวของคุณหรือเปล่า การขาดความเคารพต่อความเป็นอิสระ คุณรู้สึกว่าความคิดเห็นและทางเลือกของคุณสอดคล้องกันหรือไม่ ถูกแทนที่หรือลดค่า จะตอบสนองอย่างไร ความสัมพันธ์ที่ดีต้องเคารพขอบเขตและความเป็นอิสระส่วนบุคคล หากคุณรู้สึกกดดันหรือถูกหลอกล่อ ให้พิจารณากำหนดขอบเขตที่ชัดเจนและสื่อสารถึงความไม่สบายใจของคุณ นอกจากนี้อาจจำเป็นต้องตรวจสอบสมดุลของอิทธิพลในมิตรภาพอีกครั้ง คำแนะนำโดยรวม 1 พิจารณาผลกระทบพิจารณาว่าพฤติกรรมแต่ละอย่างเหล่านี้ส่งผลต่อคุณอย่างไร ความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อนควรคอยให้กำลังใจและสนับสนุนคุณ ไม่ใช่สร้างความเครียดหรือความสงสัยให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากสังเกตรูปแบบอาจเกิดข้อผิดพลาดขึ้นกับใครก็ได้ แต่พฤติกรรมซ้ำๆกันจะบ่งชี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ดี 3. คำพูดกับการกระทำนั้นสมดุลกันคำพูดของเพื่อนมีความสำคัญ แต่การกระทำของพวกเขานั้นให้ผลดี หลักฐานที่แสดงถึงลักษณะนิสัยที่แท้จริง ประเมินว่าคำสัญญาและคำชมเชยที่คุณได้รับนั้นเป็นไปตามที่เป็นจริงหรือไม่ พฤติกรรมที่สม่ำเสมอและเชื่อถือได้ 4. กำหนดขอบเขตที่ชัดเจนหากคุณสังเกตเห็นลักษณะเหล่านี้ในเพื่อน ให้บอกความต้องการของคุณและกำหนดขอบเขต ให้พวกเขารู้ว่าพฤติกรรมใดที่ยอมรับได้และพฤติกรรมใดที่ยอมรับไม่ได้ 5. เชื่อสัญชาตญาณของคุณความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้นสำคัญ หากบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ รู้สึกแปลกๆ สิ่งสำคัญคือต้องใส่ใจสัญชาตญาณนั้นและปรับความสัมพันธ์ของคุณให้เหมาะสม การตรวจสอบประเด็นต่างๆ เหล่านี้อย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณเข้าใจพลวัตของมิตรภาพได้ดีขึ้น และตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าจะอนุญาตให้ใครเข้ามาในวงในของคุณ มิตรภาพที่ดีต้องสร้างขึ้นจากความไว้วางใจ การกระทำที่สม่ำเสมอความเคารพซึ่งกันและกัน และสนับสนุนความเป็นอิสระและคุณค่าซึ่งกันและกัน